ปัญหาฝ้าในวัยทำงานอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในออฟฟิศทำไมยังมีปัญหาฝ้าอีกล่ะครับ
วัย 30 เนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยได้โดนแดดดวงอาทิตย์หรอก แต่เป็นวัยทำงานเนี่ยค่ะพี่ชัย
อ่า
วัยทำงานต้องใช้อะไรคะ
คอมพิวเตอร์ใช้แล็ปท็อปใช้มือถือ
นั่นแหละหมอเรียกว่าเป็นฝ้ามือถือฝ้าโน้ตบุ๊ก
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เพราะอุปกรณ์เหล่านี้มันจะปล่อยตัวแสงสีฟ้าอยู่ตลอด นะคะ ซึ่งแสงสีฟ้าเหล่านี้มันก็กระตุ้นให้เกิดเม็ดสีเมลานินเกิดฝ้าได้
มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้าในความเห็นหมอเนาะก็ต้องยอมรับว่าอุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ
อืม
เพียงแต่ถ้าเราลดจำนวนชั่วโมงที่อยู่หน้าจอได้นะคะ
อืม ครับ
หรือที่เรียกว่า screen time อะค่ะ
อืม
ลดลงมาหน่อยก็จะดีค่ะ อาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นว่างทำบ้างนะคะ ออกไปเดินเล่นบ้างนะคะ
อืม
นัดเจอเพื่อน ถ้าเจอเพื่อนก็อย่าสไลด์แต่จอมือถือ <laughs> คุยกับเพื่อนบ้าง
<laughs> ครับ
นะคะ เราลดเวลาที่อยู่กับหน้าจอนะคะ คุณภาพชีวิตจะดีขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพผิวนะ
อืม
คุณภาพของสายตาก็จะดีขึ้นด้วย
อืม